พอเราหยอดเข้าไปเราก็จะได้ Object ตรงส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ลบตัวแม่แบบทิ้งไปนะครับ แม่ผมเปลี่ยนเครื่องมือเป็น Pick Tool ก่อนเพื่อที่จะจับ เราก็ได้วงกลมแล้วก็ตรงส่วนของตรงนี้นะครับ จากนั้นตัวนี้เนี่ยให้เรา วาดรูป วงกลมขึ้นมาวงหนึ่งเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เพื่อจะตัด ส่วนนี้แล้วยกขึ้นนะครับ พอเรากะดูว่าให้เขาสวยงามนะครับ เราก็ทำการหยอด จะตั้ง center หน่อยก็ได้ จับ2ชิ้นไว้นะครับ กดอะไร ตั้ง center แนวตั้ง เพื่อให้ส่วนเขา เท่ากันจริงๆ จากนั้นเราก็ใช้ Smart Fill Tool หยอดเข้าไปตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำเป็น fill ไม่มีก่อน จะได้มองเห็น ใช้ Smart Fill Tool หยอดเข้าไป 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้นนะครับ จากนั้นเราก็ลบแม่แบบทิ้งไป ตัวนี้ผมจับยกขึ้นนะครับ ในลักษณะว่า เขายกขึ้นขณะยกขึ้นนี้เรากดชิปไปด้วยเพื่อการรักษาระดับของเรา แล้วก็ลบตัว แม่แบบทิ้งไป นะครับ อันนี้ผมจะทำใหญ่กว่าตัวนี้หน่อยนึง ทีนี้เรามาดูการทำโค้งตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นเงาเทียมตรงนี้นะครับ ทำเหมือนกับลักษณะตรงปีกนี้นะครับ ผมจะซูมเข้าไปให้ดู เราทำการเอา fill ออก ให้เขาลงคงเหลือแต่ลายนะครับ จากนั้นผมก็ วาดรูป วงกลมขึ้นมาหนึ่งวง ให้ลักษณะเขาเข้าโค้งกับ ตัวแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะนี่โค้งเส้นโค้งมา ให้มาอยู่ช่วงกลางๆ จากนั้นก็ หยอดด้วย Smart Fill Tool ลบแม่แบบทิ้งไป ทีนี้เราก็มาทำเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้มี node เราลบ node ออกไปก่อน ก็คือดูว่า node นี้คุมเส้นไหน เราจับที่ node นี้นะครับ กดบวกมาแสดงว่าถูกต้องก็คุมเส้นนี้ กดบวก บวก บวก คือเส้นเขาก็จะถูก จับ node พิง node โดยการกด shift ค้างไว้นะครับ เหมือนกับที่เราทำอันแรกนะครับ แล้วดึงขึ้นนะครับ พอเราได้ในจุดนี้อันหนึ่งเราก็ย่อลงมานะครับ โดยผมจะใช้วิธี Copy ขึ้นมาก่อน นี่จะเป็น Object หนึ่งนะครับ ลงสี ลายแดงจะได้รู้นะครับ จากนั้นเราก็ Copy ตัวนี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ กดเมาส์ที่คีย์บอร์ดนะครับ เป็นการบวกขึ้นมาอีก Object หนึ่ง จากนั้นให้เรามากด Shape เครื่องมือ Shape Tool นะครับ เราจะมาดึง node เข้ามา โดยการกดเป็นแบบ Freehand นะครับ เพื่อจะคุมตัว node ที่เราต้องการดึง ทำไมนะครับ แล้วเราก็ select node ที่ต้องการดึงแล้วก็ดึงลงมา จำไว้นะว่าห้ามลบ node ทุก node นะครับ ต้องเก็บไว้ให้หมด ถ้าลบตัวลูกตัวแม่ต้องลบด้วย เราก็จะได้เป็นเส้น2 step นะครับ ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ตรงนี้เราจะลงเป็นสีขาว ชิ้นนี้เราลงเป็นสีขาว ชิ้นนี้เราลงเป็นสีขาว ชิ้นนี้เราลงเป็นสีดำ จากนั้นเราก็บิน2ชิ้นเข้าหากัน นำลายออก เราก็จะได้มิติของตัวเงาเทียมนะครับ ถ้าต้องการให้เขาแบบโค้งมาเราก็ ใส่โหนดทีขึ้นนะครับ ทีนี้ฝั่งนี้เราทำให้เรียบร้อยก่อนเลย ฝั่งนี้เราใช้วิธีก๊อปมาเพื่อจะไม่ต้องทำย้อนอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเขาเหมือนกันอยู่แล้ว เราจับสามอันไว้แล้วก็กรุ๊ป กับกระจก แล้วก็กด snap เพื่อให้ตำแหน่งเขามาลงกันพอดี อาจจะไม่ตรงก็เกิดจากตอนแรกที่เราไม่ได้วาง center นะครับ ทุกครั้งเราจะทำงานอะไรต้องพยายามวาง center นะครับ อันนี้ส่วนแค่นี้เราก็จะได้ส่วนของตรงนี้นะครับ